สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พบกับสมชาย Runn Property นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสพาคุณผู้ชมมาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นที่ดินที่มีความสวยนะฮะ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินริมน้ำนะฮะ ภูมิใจมากนะฮะที่ดินแปลงนี้นะฮะที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่บ้านดงพองนะครับ อยู่ไม่ไกลจากทางเลี่ยงนะครับ อยู่ห่างทางเลี่ยงประมาณสัก2 กิโลเท่านั้นเองครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำพองนะครับ วิ่งตรงไปแล้วก็ข้าม แม่น้ำพองไปจะอยู่บ้านไปโรงเรียน บึงเรือใหญ่นะครับ เส้นนี้จะวิ่งไปโคกศรีได้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ จะวิ่งไปเลี่ยงเมือง นะฮะ ฝั่งทางด้านหนองหินโกธานะครับ ฝั่งบ้านยางหย่องนะฮะ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ตรงนี้เองครับ เนี่ยนะฮะตรงป้ายบ้านดงพองพอดี เป็นที่ดินที่ถมเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ติดกับ ถนนดำนะครับ มีไฟฟ้านะครับ มีไฟฟ้ามีประปาภูมิภาคผ่านนะครับ
ที่ดินแปลงนี้ส่วนของด้านหน้าที่ติดถนนจะหันหน้าไปทาง ทิศตะวันตกนะครับ
นะ ตรงนี้จะมี โฉนด3ใบนะครับ3ใบรวมกันเนื้อที่ทั้งหมด2ไร่กับ69ตารางวานะครับ
หน้ากว้างติดถนนประมาณ 74 เมตรนะครับ
จากถนนลึกเข้ามาถึงส่วนของน้ำเนี่ย ประมาณ40เมตรนะครับ ผมจะพาเดินชมในแปลงนะครับ ด้านข้างจะมียางนาต้นใหญ่ๆสวยๆอยู่ประมาณ3ต้นนะครับ ถมสูงระดับเดียวกันกับถนนแล้วนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆก่อน ด้านหลังแปลงนี้จะติดกับลำน้ำพองนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศสวยเลยครับ การเดินทางสะดวกครับ ขับรถไปขอนแก่นนี่ ใช้เวลาประมาณ10นาทีเท่านั้นนะครับ วิ่ง จากที่ดินแปลงนี้ไปทางเลี่ยงเมืองนี่ ใช้เวลาไม่ถึง5นาทีนะครับ เพราะว่าห่างแค่ประมาณ2กิโลเท่านั้นเอง ไปเดี๋ยวไปดูท้ายแปลงกันนะครับ ที่ดินจะไม่มีต้นไม้ใหญ่เกะกะนะครับ ท้ายตรงนี้จะมีต้น มีกอไผ่อยู่กอหนึ่งตรงนั้นมีผลไม้นะครับ กระท้อนกำลังติดลูกเต็มเลยเดี๋ยวผมพาไปดู นะ ตอนนี้ดูตรงนี้ก่อน นะครับ มะม่วงกำลังติดลูกเลย ยืนอยู่ท้ายแปลงนี่ จะเห็นวิวแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย นี่คือน้ำพองนะครับ เป็นส่วนของโค้งน้ำนะฮะ นี่นะครับ ตรงนั้นจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ ไปบ้านบึงเรือใหญ่นะครับสะพานข้ามแม่น้ำพอง ไปเดี๋ยวเดินชมทั่วแปลงกันนะครับ ตรงนี้มีกอไผ่สวยๆเลยนะ เดี๋ยวด้านหลังนี่ ปรับพื้นที่แล้วก็ มาทำตัวสไลด์นะครับกันตลิ่งพังสักหน่อยหนึ่งนะฮะที่ดินแปลงนี้จะสวยมากนะครับ เนี่ยตรงนี้มีกอไผ่ หาพวกไม้ที่มันรากลึกๆนะครับมาปลูกไว้ท้ายแปลง ป้องกันตลิ่งพัง ฝั่งตรงข้างๆกับ สะพานข้ามน้ำพองนี่ เขากำลังทำโครงการนะครับ โครงการป้องกันการทรุด พังของตลิ่งนะฮะ นี่นะครับตัวนี้ท้ายแปลง น้ำพองนี่ระยะล่นประมาณอย่างสูงสุดนี่ ประมาณ12เมตรนะ6 ถึง 12 เมตรประมาณนี้ครับ แต่ว่า ส่วนที่ติดกับถนนเราขึ้นอาคารได้นะส่วนที่อยู่ฝั่งตลิ่งนี้ต้องล่นออกมานิดนึง เนี่ยนะตรงนี้ ดกมากครับ มีมะม่วงมีกระท้อน ดกมากตรงนี้ อยู่ข้างๆกันนี่จะมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยตรงนี้แล้วก็ฝั่งด้านหน้าก็มีเพื่อนบ้านเป็นบ้านสวน นะ นี่ท้ายแปลงนะครับ วิวน้ำแบบนี้นะครับ ถ้าเราไปยืนตรงสะพานน้ำพองมองมาก็ จะมองเห็นที่ดินแปลงนี้อยู่นะครับ
สำหรับราคาขายที่ดินแปลงนี้นะครับขาย 2,900,000 บาทนะครับ โฉนด3ใบนะครับเนื้อที่รวม2ไร่กับ69ตารางวา สนใจติดต่อ Runn Property นะครับติดต่อคุณอ้อยหรือคุณสมชายก็ได้ที่เบอร์ 095-180-8982
เดี๋ยวผมจะพาเดินจากที่ดินไปสะพานข้ามน้ำพองนะครับ ตรงนี้เดินไม่กี่ก้าวก็จะถึง สะพานข้ามน้ำพอง ตรงนี้เป็นสะพานข้ามน้ำพองนะครับ พอข้ามสะพานไปเสร็จถ้าเลี้ยวซ้ายเราจะไปบ้านยางหย่องเลี้ยวขวาจะไปบ้านหนองเต่านะครับเดี๋ยวผมข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเราข้ามมาฝั่งนี้เราจะมองเห็นที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เนี่ยอยู่ตรงหัวโค้งนี่นะครับ สวยๆแบบนี้ครับน้ำพองวิวน้ำพอง ครับสำหรับ Runn Property วันนี้ก็ มารีวิวที่อีกแปลงหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปจะไปเจอกันที่แปลงไหน ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ กับ Runn Property รับรีวิวที่ดินดีๆ ทั่วจังหวัด ขอนแก่นนะฮะ ครับ สวัสดีครับ